มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้เปิดเผยผลสำรวจภาพรวมคะแนนดัชนีทางการเมืองไทยในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ ร้อยละ ห้าจุดหนึ่งห้า จากคะแนนเต็ม สิบ ซึ่งสูงกว่าคะแนนรวมในเดือนพฤศจิกายนนะคะซึ่งอยู่ที่ สี่จุดแปดสอง แล้วก็ในเดือนตุลาคมซึ่งอยู่ที่ สี่จุดสี่สี่ นะคะ ทั้งนี้ค่ะในเดือนธันวาคมนี้สำรวจดัชนีการเมืองดังกล่าวนะคะประชาชนทั่วประเทศจำนวน ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ คนระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม หัวข้อการสำรวจค่ะ ประชาชนให้คะแนน ยี่สิบห้า ตัวชี้วัดดัชนีการเมืองไทยได้แก่ บทบาทของสื่อมวลชนในการเผยแพร่ข่าวสารต่างๆให้ประชาชนรับรู้ ห้าจุดห้าสอง คะแนน ผลงานของนายกรัฐมนตรี ห้าจุดสี่เก้า คะแนน การปฏิบัติงานของฝ่ายค้าน ห้าจุดสี่เจ็ด คะแนน การมีส่วนร่วมของประชาชนและองค์กรอิสระ ห้าจุดสี่สี่ คะแนน การจัดการศึกษาสำหรับประชาชน ห้าจุดสามเจ็ด คะแนน ผลงานของรัฐบาล ห้าจุดสามสี่ คะแนน การดำเนินงานของพรรคการเมืองโดยภาพรวม ห้าจุดสองเก้า คะแนน สภาพเศรษฐกิจโดยภาพรวม ห้าจุดสองห้า คะแนน สภาพสังคมโดยรวม ห้าจุดสองสาม คะแนน ค่าครองชีพเงินเดือนค่าจ้างสวัสดิการ ได้คะแนนไป ห้าจุดสองหนึ่ง คะแนน เรื่องของความมั่นคงของประเทศการก่อการร้าย ห้าจุดสองศูนย์ คะแนน ความสามัคคีของคนในชาติ ห้าจุดหนึ่งเจ็ด คะแนน การพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า ห้าจุดหนึ่งห้า คะแนน จริยธรรมวัฒนธรรมของคนในชาติ ห้าจุดหนึ่งสี่ คะแนน การแก้ไขปัญหายาเสพติด ห้าจุดหนึ่งสอง คะแนน มาต่อกันที่การบริหารการประเทศตามนโยบายที่ประกาศไว้ ห้าจุดศูนย์เจ็ด คะแนน ความเป็นอยู่ของประชาชน ห้าจุดศูนย์หก คะแนน ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ห้าจุดศูนย์สี่ คะแนน ราคาสินค้า ห้าจุดศูนย์สาม คะแนน การแก้ปัญหาการว่างงาน ห้าจุดศูนย์สอง คะแนน การแก้ปัญหาความยากจน สี่จุดเก้าสี่ คะแนน การแก้ปัญหาคอร์รัปชัน สี่จุดแปดเก้า คะแนน การแก้ปัญหาต่างๆของรัฐบาลในภาพรวม สี่จุดแปดสอง คะแนน การแก้ปัญหาผู้มีอิทธิพล สี่จุดเจ็ดสาม คะแนน การปฏิบัติตนของนักการเมืองความสามัคคี สี่จุดหกหก คะแนน ขณะที่จำแนกตามภูมิภาคนะคะ ประชาชนให้คะแนนดัชนีที่วัดทางการเมืองแบ่งเป็น ภาคเหนือค่ะ ให้ ห้าจุดเก้าสี่ คะแนน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้ ห้าจุดห้าแปด คะแนน กรุงเทพมหานครให้ ห้าจุดหนึ่งสาม คะแนน ภาคกลางค่ะ ให้ไป ห้าจุดศูนย์สอง คะแนน ทางภาคใต้ค่ะ ให้ไป สามจุดเจ็ดศูนย์ คะแนน ส่วนดัชนีทางการเมืองไทยที่ยังฉุดและแก้ไม่ตกนะคะซึ่งยังได้คะแนนน้อยที่สุดได้แก่การปฏิบัติตนของนักการเมืองความสามัคคีได้แก่ สี่จุดหกหก คะแนน การแก้ปัญหาผู้มีอิทธิพลได้ สี่จุดเจ็ดสาม คะแนน การแก้ปัญหาต่างๆของรัฐบาลในภาพรวมได้ สี่จุดแปดสอง คะแนน การแก้ปัญหาคอร์รัปชันได้ สี่จุดแปดเก้า คะแนน การแก้ปัญหาความยากจนได้ สี่จุดเก้าสี่ คะแนนค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาดูกันที่นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ค่ะประธานสภาผู้แทนราษฎรได้นัดประชุมสภา สภานิติบัญญัตินะคะนัดพิเศษค่ะเพื่อที่จะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยจำนวนเงินทั้งสิ้นเนี่ย สองล้านสามแสนแปดหมื่น ล้านบาทค่ะในวาระที่สองและก็วาระที่สามภายหลังจากคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ร่างงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วเสร็จแล้วนี่นะคะมีรายงานข่าวข่าวระบุว่ามีหน่วยงานที่ถูกพิจารณาปรับเพิ่มงบประมาณสูงสุดคือ งบประมาณของกระทรวงคมนาคมที่ได้รับปรับเพิ่มจาก แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบ ล้านบาทค่ะเป็น แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทรองลงมาก็ได้แก่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ปรับเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท เดิมที่เสนอขอ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทกระทรวงศึกษาธิการค่ะจาก สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสิบหก ล้านบาทเป็น สี่แสนสองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ส่วนงบกลางในการควบคุมของกระทรวงการคลังและสำนักงบประมาณเดิมค่ะเสนอขอ สี่แสนสองหมื่นหกร้อยหนึ่ง ล้านบาท ก็ได้รับไปนะคะ สี่แสนสองหมื่นสองพันสองร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท กระทรวงกลาโหมค่ะและหน่วยงานกำกับได้รับเพิ่มเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทเดิมที่เสนอนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบหก ล้านบาท โดยงบประมาณในส่วนของแผนงานเสริมสร้างระบบป้องกันประเทศของทุกเหล่าทัพจะได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นเฉลี่ยกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานในกำกับปรับเพิ่มขึ้นเป็น สองแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทเดิมนะคะ สองแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทโดยเป็นการปรับเพิ่มในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นและกรมที่ดินกระทรวงการคลังและหน่วยงานในกำกับได้รับการปรับเพิ่มเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ล้านบาทเดิมค่ะขอไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท นอกจากนี้ค่ะหน่วยงานของรัฐสภาค่ะปรับเพิ่มขึ้นเป็น หกพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท เดิมที่ขอไป ห้าพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องค่ะการเสนอซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะก็ได้กล่าวค่ะว่าเห็นด้วยในหลักความจำเป็นที่กองทัพเรือต้องมีเรือดำน้ำ จึงแนะนำให้พลเรือเอกสุรศักดิ์ หรุนเริงรมย์นะคะผู้บัญชาการทหารเรือไปจัดทำโครงการเสนอมาให้พิจารณาใหม่โดยเปรียบเทียบกับเรือดำน้ำของหลายๆประเทศเนื่องจากเดิมเสนอมาให้พิจารณาเปรียบเทียบแค่ประเทศเดียวคือเยอรมัน จึงไม่กล้าตัดสินใจค่ะเพราะยังไม่ได้พิจารณาเปรียบเทียบกับประเทศอื่นที่ผ่านมาค่ะกองทัพเรือระบุว่าได้เสนอโครงการซื้อเรือดำน้ำมือสองของเยอรมัน ยู สองศูนย์หก เอ จำนวนหกลำมาตั้งแต่ยุคพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขณะนั้นจนผ่านการพิจารณาหมดแล้วแต่ยังติดอยู่ที่กระทรวงกลาโหม ซึ่งในยุคนั้นค่ะก็ไม่ยังไม่นำเข้าครม.ดังนั้นค่ะก็ต้องเสนอใหม่มาให้พิจารณาหลายๆแบบหลายๆประเทศ เรื่องการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ผมจะต้องรอบคอบเพราะไม่อยากถูกฟ้องร้องหรือร้องเรียนเพราะมีข้อร้องเรียนเข้ามาที่ผมมาก ผมจึงต้องตั้งคณะทำงานคณะ กรรมการศึกษาขึ้นมาก่อนซึ่งก็ให้ชะลอออกไปค่ะ ทั้งนี้ค่ะคณะทำงานศึกษาเรื่องเรือดำน้ำค่ะของกระทรวงกลาโหมมีพลเรือเอกประเสริฐบุญส่งอดีตผบทรเป็นประธานโดยมีรายงานค่ะว่ามีเรื่องร้องเรียนถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นหากซื้อเรือดำน้ำเยอรมันมาแล้วจะพบปัญหาอะไรบ้าง ด้านพลเรือเอกสุรศักดิ์หลุนเลิงลมนะคะผบทรก็ได้กล่าวค่ะว่า ยังไม่มั่นใจว่าจะเดินหน้าโครงการเรือดำน้ำต่อไปอย่างไรเพราะในสภาพที่กองทัพถูกตัดงบประมาณและต้องใช้งบประมาณในการฟื้นฟูหลังน้ำท่วมทั้งนี้ทหารเรือเห็นว่าเรือดำน้ำเยอรมันเป็นเรือดำน้ำที่ได้รับการยอมรับระดับโลกและเหมาะสมกับภารกิจที่ส่งไว้วางแผนเอาไว้ แต่หลังจากที่กระทรวงกลาโหมชะลอโครงการก็มีข่าวว่าทางเยอรมันได้ขายเรือดำน้ำสองลำไปให้โคลัมเบียไปแล้วก็จะเหลือแค่สี่ลำทั้งนี้พลเรือเอกสุรศักดิ์ค่ะกล่าวว่าผมเคารพในการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชาโดยที่ไม่ได้ได้รู้สึกน้อยใจอะไรและไม่ได้เป็นความขัดแย้งเราเข้าใจแต่ทหารเรือคงผลักดันโครงการนี้อีกครั้งเมื่อมีโอกาสค่ะ อีกหนึ่งเรื่องในการถกเรื่องงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์สสกรุงเทพมหานครในฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะก็ได้แถลงภายหลังการประชุมของพรรคค่ะว่าที่ประชุมของพรรคเพื่อไทยได้หารือการประชุมสภาในสัปดาห์นี้ที่จะมีการวาระพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งทางพรรคขอให้สมาชิกพรรคเพื่อไทยค่ะและวิปรัฐบาลได้ประสานในพรรคร่วม ให้สมาชิกทุกคนเข้าประชุมสภาโดยพร้อมเพรียงกันในวันที่สาม ในสามวันนี้นะคะและได้ให้สสทุกคนค่ะเตรียมความพร้อมเป็นพิเศษ เนื่องจากการประชุมค่ะอาจจะยืดเยื้อจนถึงวันเสาร์เลยค่ะ ส่วนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะทางพรรคเพื่อไทยก็จะมีการหารือกันใหม่นะคะอีกครั้งในสัปดาห์หน้าค่ะโดยขณะนี้ค่ะแสดงความเห็นส่วนใหญ่นะคะเป็นการเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังถือว่าเป็นความเห็นส่วนตัวอยู่แต่สิ่งที่ชัดเจนแล้วคือการแก้ไขจะเริ่มต้นด้วยการแก้ไขมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เพื่อตั้งสสร ส่วนในรายละเอียดนั้นยังไม่ได้พูดถึงค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะแล้วในช่วงหน้าเรามากลับมาต่อกันที่การตั้งรัฐธรรมนูญกันค่ะ